เขากลับมาคุณจะใจอ่อนกลับไปหรือเปล่า จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ Tarot Insight ตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นฟังอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ขอดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูหน่อยค่ะ มันเกิดอะไรขึ้น พลังงานใบแรกไพ่มันขึ้น5ดาบ 5ดาบเป็นพลังงานของการถีบตัวเองออกมาจากความวุ่นวาย ความสับสน ตอนนี้เวลานี้คุณเริ่มในการที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองได้แล้ว คุณเริ่ม enjoy กับชีวิตของคุณละ คุณตัดออกมาจากพลังงานของคนเก่าๆ คนที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะ มาจากที่เห็นจากเลขหน้าไพ่นะคะ น่าจะประมาณ 4-5 เดือนนะคะ ประมาณ 4-5 เดือนที่คุณถอยออกมา ดังนั้นตอนนี้เวลานี้คุณเริ่มในการที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองได้ แล้วก็โฟกัสกับการปั๊มงานปั๊มเงินในชีวิตนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในจุดของการเป็นมนุษย์บ้างาน เป็นมนุษย์ที่รักตัวเอง เป็นพลังงานที่ดีมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้น คุณคนที่ตัดคนที่ toxic ออกไปเนี่ย ถ้าคน toxic คนเนี้ยมันกลับมา คุณจะวนกลับไปไหม ดูซิพลังงานตอนนี้ของคุณที่แบบเดินขึ้นมาเดินออกมาได้แล้ว เริ่มที่จะมีความสุขกับตัวเองได้แล้วรักตัวเองละนะคะ คุณจะใจอ่อนกลับไปไหม ขอดูหน่อยนะคะ พลังงานของไพ่ใบแรก คนคนนี้จะวนกลับมาในลักษณะแบบนิ่งๆ เนียนๆนะคะ เขาจะมาในที่ที่คุณเคยมา ไปในที่ที่คุณเคยไปนะคะ แล้วก็ทำตัวน่าสงสาร ทำตัวน่าสงสารแล้วก็พูดว่ามันไม่มีใครดีเท่าคุณ คำพูดแต่ละคำที่เขาพูดมันคือสิ่งที่คุณเคยต้องการที่จะฟังทั้งนั้น แต่ตอนนี้คุณเห็นสัจธรรมของคนคนนี้แล้วค่ะ ต้องใช้คำว่ารู้เช่นเห็นชาติเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้คำพูดพวกนี้การกระทำเหล่านี้ไม่ใช่คุณไม่เคยเจอนะคะ คุณเคยเจอ แล้วเขาก็กลับไปทำเป็นคนทำให้คุณเสียใจหลังจากนั้นอีก เพราะฉะนั้นในรอบนี้เขาใช้ไม้เดิมกับคุณจริงค่ะ และอาจจะเพิ่มเลเวลนิดนึงด้วย แต่สิ่งที่มันเป็นเกราะกำบัง ไม่ใช่เกราะกำบังสิ เกราะป้องกันสำหรับคุณในครั้งนี้คือความรักตัวเอง คุณรักตัวเอง คุณให้คุณค่าในตัวเอง คุณมีความมั่นคง มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วอ่ะ สิ่งที่คุณต้องการคือคนที่เข้ามาอยู่เคียงข้างและพร้อมกับคุณ คุณไม่ต้องการพลังงานของความ toxic ความเหนื่อยใจ คุณไม่ต้องการพลังงานลบในชีวิตอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะลบหรือคุณจะลบก็ตามแต่ปลายทางคือ อยู่ด้วยกันแล้วมันยิ่งเหนื่อย คุณไม่อยากจะเสียเวลาและพลังงานชีวิตไปกับการเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นใช้คำนี้ได้เลยว่าคุณรู้เช่นเห็นชาติในความเป็นเขามาก เพราะฉะนั้น คุณเห็นใจนะ แต่คุณจะไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไป พลังงานของคุณลดมากอะคุณดูพลังงานตั้งแต่นี้นะ คือหลังจากที่คุณอยู่ใน part ของการเข้าใจตัวเองรู้เช่นเห็นชาติ พลังงานหลังจากนั้นดูนะ เนี่ยพลังงานใหญ่และพลังงานสวยมากเลย The Empress คือคนที่รักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ราชาถือถ้วยแสดงว่าคุณรู้ว่าคุณต้องการคนแบบไหนในชีวิต The Strength นอกเหนือจากความอ่อนโยน คุณก็มีความเข้มแข็งอะเข้มแข็งและชัดเจนในตัวเอง คุณรู้ว่าตัวคุณคู่ควรกับสิ่งไหน เพราะฉะนั้นต่อให้เขามาไม้ไหน คุณมองออก ต่อให้เขาจะเสียใจซมซานแค่ไหน คุณรู้ดีค่ะว่าคนอย่างเขา มันก็คือละครฉากหนึ่งอะซึ่งบอกได้เลยว่า คุณจะนั่งดูการแสดงของเขาอย่างแบบ มีอะไรอยากจะแสดงอีกก็เชิญเลย ซึ่งคุณไม่เป็นเหยื่อในความสัมพันธ์นี้อีกต่อไป คุณสามารถพูดคุยกับเขาได้นะคะ ในฐานะมิตรภาพคนหนึ่ง คุณสามารถวางตัวในการเข้าใจ แต่คุณจะไม่ยอมจมและการเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นแล้วพูดได้เลยค่ะว่า ต่อให้เขาจะมาไม้ไหน คุณก็แค่มองอะ่ะ เพราะมันคืออดีตที่คุณผ่านมาแล้ว แล้วคุณตื่นรู้จากมันแล้ว พลังงานโคตรดีอ่ะ เป็นพลังงานของคนตื่นรู้อ่ะ เป็นพลังงานของคนที่เจ็บแล้วจำ ไม่ใช่คนที่เจ็บแล้วจมนะ เพราะคุณผ่านจุดของการเจ็บแล้วจมมาแล้ว ตอนนี้คุณคือคนที่เจ็บแล้วจำ ไม่ได้มีค่ะคำว่าให้โอกาส เป็นมิตรได้ แต่คุณจะไม่ยอมถูกมิตรนี้เหยียบคุณซ้ำอีก เพราะฉะนั้นแล้วขอพูดเลยค่ะว่า ความเจ็บปวดในครั้งนี้ฆ่าคุณไม่ตายจริงๆ คุณเกิดใหม่ในรูปแบบคนที่อ่อนโยน คนที่รักตัวเอง คนที่มั่นใจในตัวเอง คนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะมาไม้ไหน คุณจะมองว่านี่คือละครฉากหนึ่งและมนุษย์คนหนึ่งที่สันดานเป็นแบบไหนอะแต่คุณจะไม่ยอมเอาตัวเองลงไปจมไปเสียใจ หรือวนเวียนกับสถานการณ์ที่มันไม่ควรเกิดกับชีวิตของคุณอีกครั้ง